กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดบีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ ถ้าใครสนใจเข้าห้อง วี ไอ พี ก็สั่งซื้อสินค้า หนึ่ง ชิ้นได้เข้าห้อง วี ไอ พี ฟรีเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ เอ่อ หุ้นรอบดึกก็คือลาวสตาร์ วี ไอ พี กันก่อนเลยนะว่าเราจะได้เหรียญตัวไหนนะ หรือถ้าใครอยากเรียนตาราง สิบห้า ช่องก็ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะคือดาลาวลาวสตาร์นะคะ วี ไอ พี ของเรานะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะทำการ วิ่งห้า ลูด เอ้ย ลูดห้า วิ่งศูนย์ ให้ทุกคนเอาจับมัดวินกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นตามนี้นะคะ ก็ชุดเจาะก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน แต่ให้เน้น สี่หก ก็ได้นะ ทุกคน สี่หก สวยนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ เอ่อ ดาวโจนส์ นะ ตัวนี้ก่อนด้วยกันนะ ดาวโจนส์สตาร์ของเรานะคะ ดาวโจนส์สตาร์ ก็เหมือนเดิมนะคะ วิ่งห้า เอ้ย ลูดสี่นะคะ ลูดสี่ วิ่งห้า อาจจะติดเบิ้ลได้นะทุกคน วิน หก เจ็ด แปด ตัวเจาะ สี่หก สี่แปด สี่เก้า หกเก้า หกแปด แปดเก้า นะคะ ตัวนี้นะ ดูไว้นะคะ มานะคะ ทุกคนมาห้อง วี ไอ พี ได้เลยนะคะ ทุกคน ต่อไปจะเป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวนี้นะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวนี้ก็รูดสอง วิ่งสามนะคะ อาจติดเบิ้ลได้นะ ช่วงนี้นะ หุ้นอาจจะผิดปกติติดเบิ้ลได้นะคะ วิน สี่ห้าหก นะคะ สี่ห้าหก เจาะให้เรียบร้อยนะคะ เจาะน้อยตัวไปก็ไม่ดี ความเสี่ยงเลือกเล่น ตัวเลขที่ทุกคนชอบแล้วกัน ต่อมาดาวโจนส์ปกติเลยนะ ดาวโจนส์ปกติของเรารูดศูนย์ วิ่งเก้า อาจติดเบิ้ลได้นะทุกคนอาจจะติดเบิ้ลได้นะคะ วิน หนึ่ง สอง สาม นะคะ วิน หนึ่ง สอง สาม จับมัดกันให้หมดไปเลยนะคะ ทุกคนจะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ก็จะได้ตามนี้ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนตามนี้ประมาณนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะทวนนะคะ ดาวโจนส์ปกติรูดศูนย์วิ่งเก้านะคะ รูดศูนย์วิ่งเก้า ดาวโจนส์ วี ไอ พี รูดสองวิ่ง สามนะคะ นะตามนี้เลยตามนี้เลยทุกคน เอากันไปนะคะยาวกันไปนะคะ ไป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 นะคะวันนี้อารมณ์ดีนะคะอารมณ์ดีเลขเข้าดีอารมณ์ดีนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะทุกคนสวัสดี